สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
บ่จ้าเลือกให้เจ้าก็บ่เอาคือเก่าเจ้าเลือกเลย
โอ้
อันละ10 บาทเลยสั่น
หาเล็บไปจิ้มตาก่อนไปนะ
นี่เด้อยู่ลังนี่ เอาสีแสดบ่ลูกสดใส
เอาสีขาวออกเลยสิ
เราเปลี่ยนซุมือ
โอ้
มันบ่คือเฮาเฮ็ดแบบพื้นฐานนั่นแหละ
อืม
เมื่อนั้นยังเอามาอวดเฮาสีขาวเอาว่ามันท้าเด้มันคือติดดีมันคือธรรมชาติแต่แม่นบ่
อันนั้นสีแดงไอ้สีขาวน่ะท่า
อุ้ย
มันเป็นหยังเจ้าเป็นหยัง มันมอมันอยู่มอ
หมอนะคะ
มันอยู่หมอค่ะ มันอยู่หมอมันก็เลยคว่ำ
มันอยู่หมอ มันอยู่ตรงริมขอบขอบ
ช่วยบอก
โอ้ยเลือกเล็บบ่เดี๋ยวนี้
เออ
แม่กำลังสิหาวิดีโอออก
ก็ได้กาแฟเอาดิ
อุ้ยอันนี้คือ
กินมาแล้วแก้วหนึง
กินแต่
สีชมพูบ่
เก่าดากแซ่บ
อัน
พ่อกันใจมันติดไว้ค่ะเก่าดัก
อุ้ย
ให้พ่อกันใจอันนึงแนวหญิง
พอกันใช้มาละหาให้
เออ
ติดให้พ่อกันใช้ได้ลูก
มันจะสวยมันจะเลิศ เอา
เอาเนี่ย
ให้เจโยหนุ่น
ไอ้พ่อเอกยำมันนี่ก็ได้เด้ มาล้ำมาบอก ยำมะขามห้องรถห้อง รถมอดจะอยู่ไหน
ปิดได้บ่จ้ะหมายถึงว่าพ่อเอกครับมาปิดหนีได้เลยบ่จ้ะ
ก็สียางอย่างเนาะ
จะเป็นอัน มึม
บ่มีไผยาง บ่มีไผยาง
เพื่อรถ
อันนี้อันใช่ยัง
จานล้าบ่ไกลดอก
มันคือว่าดีแท้
ให้มันมี
ใส่ปาก
มันคือได้ยัด
สวยแท้มันเป็น
เออนั่นสวยเฮ้ย
เพราะว่ามัน
เฮ้ยสวยมากเลย
ชมพูเลี่ยม เออ งามงามงาม
งามแต่ว่าตัดออกจากเครื่องเงาเถอะ
คิดเงินนะจ้า มาซอยศาสตร์เนี่ย
อะไรเหรอ
ทำโปรโมทน้องไหนขอดูหน่อย เปิด
ได้เลยคือของแม่เอาของตัวของตา
เปิดของกัน
ไปเลยถูกแม่
แอดมินสาว
โอ้
แล้วก็นี่กำลังจะเก็บ
โอ้ยใช่
อุ้ยมีหวานเล็บตีน
ได้บ่าย 3สัญญาณเน็ตมัน
จ้ะ
เล็บตีนก็มีเลยแม่
เก็บตีนก็มี โอ้ย
คือที่เดียวเลยเหรอ
เอาอันเดียวนะบอก
พุ่นข้างในยังงามค่ะพุ่น สีเขียวก็มี
ทองก็ต้องทาสีทอง
ถึงแล้วเราจะซื้อปิดจุก
โอ้ย ซื้อไปพี่นนท์น้ำแน่
ซื้อไปปิด
เราจะซื้อไปปิดจุก
ปิดจุกแม่
เอาหัวนมโพเนาะ
คือเลิศแท้ ซื้อปิดจุกแม่ไอ้การใช้ปิดบ่
หัวนมโพ
ออกคือกันนะ
อ๋อ มันบ่มีอันปิดพอหัวนมใหญ่ใหญ่
โอ้
ปิดปิด
โ
เอาสวยหน่อย
จูขึ้นไหล
เอาสวยหน่อยมาปิดได้บ่
ได้สีเดียวอ่ะ
ได้แล้วไป
มีแป้งนะครับมาเป็นเกาหลี เจ้านาง
ก็เลยกลายเป็นเลนศิลปะไปแล้วตอนนี้
มันได้ลิปเม็ดแบบ
แม่เป็นปากแตก
ในแบบปากแตกจังเลยเนาะเม็ด
เอาลิปแมทไหมถ้าแบบว่าปากสุขภาพไม่ดีก็คือไม่รอด
เฮ้ยมาเบิ่งของนี่มีเงินบ่ล่ะนี่
มีบ่ล่ะ
เอาแล้ว
เอาหยิบเอาหยิบของแล้วมีเงินบ่น่ะ
เส้นก็ได้
เส้นไว้
พ่อการใช้ยังไปกินปิ้งไก่บนปีเลยว่าหั่นน่ะ
พี่เลยพี่
ที่ไกลๆเข้าใจให้
แต่เบิ่งเด้อคันคอยว่าสีนี่แล้วเจียววันนี้
เออ
ตรงขามมันว่า
แล้วแต่หล่อน
สีนี่สี
จักบาทจ้ะ
นั่น
นาน
นั่น
ยังว่า
9 บาทอ้อยเขามีแบงค์ร้อยอยู่
แบงค์
แบงค์ไปเอามาจากไหน
เอามาแต่ใช้แบงค์ร้อย
ไปว่าได้ใส่
อยู่ในตะกร้านะ
เอามาใส่คา
เป็นเด็กน้อยก็มีเงิน
มีเก่าบ่จ้าเอาไปสองอันนั่นแหละลูก เอาไปไว้ใส่
มันไม่มีเวลาไปทำอ่ะวันที่1กลับไปวันที่2กลับไปสิไปนอนกลับมาก็สิไปงานอีก
นั่งรถกับเบิดมือแล้วลูก
แม่นนั่งรถกับเบิดมือ
เอาวันที่
หลายอยาว่าลาจิไปไซเถาะส่วนหลานจิฮอดบ้าน
แต่มื้อเช้าเนี่ยเขาจะไปฮอดตอนใดซั่นเถอะ
ไปนอนรีสอร์ทแมว
เป็นไงรับ
จ้าเท่าไดจ้า
แมวสักตัว
ไปรอบนี้ไม่เจอแมวนะ
บ่แม่นเพิ่นเอาไปต้มหมดแล้วบ่
เอา
รู้ไหมรอบที่แล้วที่เราไปด้วยกันน่ะ เราลงไป
ถือเลยนะจ่ายเงิน
เราลงไปแล้วเราบอกเขาว่า พี่ถามเขาว่าพี่คะแมวนี่มันสามารถออกมาจากกรงนี้ได้ไหม
ออกได้บ่
เอามา
เพิ่นเลยบอกว่าออกมาได้ค่ะ เล่นกับน้องก็ได้นะคะอ๋อพี่หนูกลัวแมวค่ะเขาเลยว่าเพิ่นเลยว่าอ๋อเหรอคะเพิ่นเลยฝ่ากไปอุ้มแมวเพิ่นเก็บเข้าบ้าน
เข้าห้องน้ำ
ไม่มี
อย่ามันรอดดาดฟ้ามา
เงินบ่มีจ้าล่า
เออเขางงมาก
มันมีไหมมันมีทางเข้าของทางนะ
แม่
เขาเยอะมาก
โดนแล้ว
ไม่มีหรอมั้ง
เออนะหอดสระก่อนแล้วค่อยหอดบ้านของเขาหอดบ้านก่อนแล้วค่อยหอดสระ
ต่อไม้เปิดขึ้นมาหาโจ๊กไง
เอามีเงินจ่ายหรอ
เขาไปพักที่หม่องอันบ้านนะ
ยืมพี่หมอน
ไม่ตรงปก
เขาก็ดูแล้วเขาก็เลยไม่ไป
ไม่ตรงปกเราย้อนไปไกล
ตัวไหน
หอมกันนะ
ตัวนั้นเหรอ
เขากำลังจะไปอันนึง
บ้านนาอย่างริมนา
ไม่
29 89 200
เจริญเจริญเจริญ
ด้วย
โทรถามควายชุมแพเลย
พี่หมอนไม่พอ
เหรียญ10 บาท
พี่เองกี้โค้งไก่ย่างย่างตรงไปแม่นจ้ะ
มีการขอบคุณมันเดี๋ยวขอบคุณที่รถให้ใช่ต้องขอบคุณ
เออต้องขอบคุณ
พี่เขาที่รถให้สิ
นะ
แล้วเมื่อกี้รับตังค์พร้อมไปแล้วแล้วก็ไหวขอบคุณคนไทย
พี่รถเห็นไหมพอแล้วบลู
เป่าหมดละเป่าหมดถ้า
โอ้ย เป่ามนต์เพิ่นน่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
ตกน้ำเด้อ
จะเป็นแข็งแข็ง
จ้า
เบิด
ตายตายตาย
ไอ้แม่
ไปแม่
อันเดียวก็ได้
โอ้ยตำเหล็ก
แต่อากาศดีเนาะ
แต่เบิ่งหมอกสิลงแม่เอ้ยเพราะว่ามันอยู่ติดเขา ติดเขาเด้บ่ได้ติดเฮา
เขาผู้พันแม่นบ่นี่
<laughs> เขาผู้ไป
เขาอ้อมเลยไหมไม่เป็น
เขาแม่นเขาอ้อมทีบอ้อมแดน
โอเค มีแผนตลอดสองคนนี่
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ยพ่อครับ
เราให้เขารอบนึงแล้วเขาเอิ้นเราว่าพ่อนี่แหละพ่ออ่ะ
ครูว่าเป็นหยังมื้อนี้จังเอิญพ่อทำแอลเราคุ้มงานนี่แหม
ยายกุ้งเจ้าหมาที่ดีบีเอิ้นก่อนหมูแล้วมื้อน่ะ
คุณพ่อ
มื้อนี้คือจริงจังบทจริงจังซีเรียสอีหลีบทจนเอิ้นพ่ออีหลี
เจ้าบอกคำที่เจ้าบอกกับบีดวงคำอยู่ดู
ลูกน้องเกิด
วันนี้เขามาเอิ้นแล้วพ่ออีกแล้วเจ้าของมาเอิ้นแล้วพ่ออีกอยู่กันดีๆ
จ้าโอ้ย
โอ้หมองนอนไหมเออเลิศ
เหมาะเลยเนาะ
โอเคมากเลยเนี่ยเหมาะสำหรับอยู่ซอดแจ้งมากเลยเนี่ย
<laughs>
นะบอกเขาจะร้อยทายลูกพ่อ
แล้วไปแกล้งเขาไว้หลาย
เพราะว่าแกงเข้าเวลาไหม
เลยยัน <laughs>
โดยเฉพาะแม่บีเด้อ
บีนอนบีอันนั่งเก้าอี้ลงเจ๊จี้บีนอนบ่หลับเลยว่าซั่น วันนี้จะเขานึงอยู่ห้องที่เผื่อหลับมือตาคือทีกี่หาย
ปวดหลังเนี่ยปวดเจี๊ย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 ดแล้วมันเป็นอย่างนี้
ก็ย่างไหล
ไม่ยังจะเอาเขียวแห่น
นั่นบอก
ไม่ยังล่ะนั่น
ปวดข้างเดียวเลย
แม่นเป็นนี่ก็เป็น
แล้วก็ชาชาแถวนี้
แม่น
แม่น
ต้องไอ้นั่นเหยียบกระล่าก็ได้พอกระล่าตาเดียวอ่ะ
เอาบันเลงแล้วบัน
แม่นแม่นแม่น
ยกเทือออก
คล้ายๆเห็นมันจมนะ
เออมันเทือมันกระแหน่นหัวใจขึ้นมาพี่ได้
เนี่ย เขาต้อง
ปีแล้วสลับขางได้ทุกมือเนี่ยจริงว่า
แต่ว่าลืมไป ยกข้างนี้ตลอดเพราะเขายกข้างนี้ตลอดนะ
น้ำแข็ง
ปาดยังไก่เครื่องปั่นครับ
นั่งก็คุณก็ได้
ให้ดูเนาะมันบอกว่างามงาม เขาบอกว่าให้ดูเนาะ
อย่าลงเสือเด็กกลับเลย
โอ้ย
เอาเดี๋ยวลงหนับโป๊ะ
มาแล้วไฟมาแล้ว
เอาแต่ว่าไฟบัดมากจะได้ไปก่อน
จะวิ่งเลย
ออกได้ทางเดียวนะครับวันนี้วันเวย์ค่ะ หลีกเด้อมึงหลีกเด้อ หลีกเด้อ วันนี้วันเวนะคะวันนี้วันเว อะไรนะคะวันนี้ทางวัน
โอ้ย อย่ากวนคนซื่อๆนี่
เออวัดบาแน่
โอ้ยอดว่าเนี่ยเนาะไปอยู่มืดแต่โดน
เขาจะปิดไฟของเราไปเอิญพ่อกุ้งนะ
ถอดปลั๊กไงกูนะจ๊ะ ถอดเบรกเกอร์ลงเลยนะจ๊ะ พอวันนี้ไหม ดับเครื่องปั่นเลยจ้ะ
อันยังอันทวนบ่
ดับเครื่องปั่นไปทั้งวัน บ่ วัดต่างหากวัดดันเบรกเกอร์ใหม่แล้วค่ะ
ผมวัดไปแล้วไหม
วัดไปแล้วค่ะ
โอ้ดังบุบมันแม่นอันหมอระเบิดอยู่บ่
กับบุก
เอาขี่รถยังมานี่ ขี่รถยังมา
รถยนต์ครับ
อ๋อ ละหยุดงานจังมือนี่
เสาร์อาทิตย์เสือ ครับมื่อนี้ เป็นโล่งครับ
ใจเอา
ครับผู้เดียวจำพอเอ้ย
เป็นยังไง
ซ้ำผู้เฒ่าครับซ้ำ
บ่เป็นยังไง
จอดหัวจะไม่ยากยัง
บ่เป็นยังไงกับผัก
ง่วงก็นอน
หัวห่วงก็นอนเลยเหรอ
มาหาไผจ้า
ก็คนมาเหยียบคนป่วยนี่ล่ะ
นี่แล้วเรานั่งอยู่เทิงเราอยู่เทิงเตียงแม่
บ่นวดให้แน่
โอ้ แต่ข่อยก็เอาชีวิตข่อยบ่รอดอยู่
ปวดหลัง แล้วเธอมันออกหอดบุกบุกเลย ไปกินยาละลายเออก็คลายกล้ามเนื้อได้ไหม
ได้
ยาละลายเสมหะอันนี้มันก็ออกกัน
โอ้ย ค่อย
อ๋อ
เฮาก็บ่ได้กินหลายกินเช้าเฮาก็เช้า
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดื้อยานำมาพ่อ